หนึ่งสองสาม
มีภูมีพี่ชายมีแพลวมีโฟมีเราเออ จะว่าอะไรก็ได้
ทำบุญอยู่แล้ว
I see you at the movies. I see you with your lipstick on. I'm looking out for Cosmos. I'm hoping that we'll get along. It's time for an ovation. It's time for us to make a change. It's time for a Chinese New Year. It's time for me to make a way. Then I get. No, I can't wait to get back from here.
ร้อนเกินไปหรือเปล่า
No, I can't.
ฟังกันซื้อโกโปรสักอันละ มาอยู่กับครูปุ้ยดีกว่าปลอดภัย หลงกับแบบต้นครูปุ้ยอะ
มึงคุณดูจากทะเลมึงถ้าอยู่แบบ เล่นน้ำแล้วอยู่แต่ในห้องน้ำได้ไหม
บ้าเหรอ
ไปวันอะอุทยาน
เด็กคะเดินเข้าตามแผนที่นะลูก ถ้าหลงก็ตัวใครตัวมันนะ
บ้าครูเป็น นางแบบให้หนู
อุ้ยตาย
เออครูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมีปลาตีนไหม
อันนี้คือกรงใบกรงกลางใบใหญ่นะคะ
วิทยากร
กรงกลางนอกกรงเกงพังกาใบช่าง
โอ้ไปครู
อันนี้คือกิ่งไม้นะคะ ระวังโดนนะคะ
สวยนะ ครูถ่ายรูปไหม สวย
เข้าสู่วังวนธรรมชาติ
Looked at you too long.
At last, fell apart in the lows of a life. And those times you were
อย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ใครรับ
That's why you try to quit thinking aloud. And it's all just a way out. And I vow never to stay out. And it's all looking a way out, way out. And I build round, but never to stay out. Pulled apart in 2, 3, 4. Looked around for all the doors, all the doors. And those times you were out. I've been as far as Eve, and I doubt.
ชอบจัง เอาละนะ เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม
We've been dancing for so long under the stars. I feel that the grass will cut through my Skin. All the pills we take have seemed to prolong our existence, but I don't feel alright. I would rather be alone than have you. Every time I speak, I feel myself fall. Do you wish to find the truth in my lies? Sorry, darling, there's no truth here. No. It's just the two of us, my dear. Listen to me, don't you hear? I only fell for you. I only fell for you, baby. Don't you let them see your fear. Promise not to shed a tear. I only fell for you. I only fell for you, baby.
ไก่จริงๆอันนี้คือไก่เหรอ เออมันเขียนว่าอกไก่
เอ้ย ได้ถ่ายแล้ว
อีดอก
สวัสดีค่ะ ใส่เลยใส่เลย
มึงก็ใส่ผักบ้างสิวะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม special clip ค่ะครูเก๋ ครูเก๋ค่ะ
ว่า
ตอนนี้ครูรู้สึกยังไงบ้างคะ
อยากไล่แคนนอนไปชื่อละ
เพื่อนกลับหมดร้านแล้วค่ะ
แคนนอนนอนนี่ไหมอ่ะแคนนอนนอนนี่ไหม
ดูหน้าเพื่อนแต่ละคนดิ
ทุกคนรักแคนนอนมากเลยนะ
ตอนแรกกูกินน้ำหมดอ่ะ กินน้ำหมด
กูอยู่แก๊งแคนนอนกูเลยต้องอยู่กับแคนนอนเนี่ย
ดูนะคะทุกคน
โทรศัพท์มาเดี๋ยวกูถือให้ ที่จะแจ้งเตือนมีจะแจ้งเตือนไอจีต่อเรื่องเลยว่าเขาตาย
สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประกวดงานนพมาศวัดรางวัลเจ้า
ถ่ายรูปได้
ธีม 90 ของ LPDP ค่ะ กิจกรรม Reaching the Star
ค่ะค้นฟ้าคว้า
น้ำ
ขอเสียงปรบมือ
วันนี้มีผู้เข้าประกวดเยอะมากนะคะแต่ละคนแต่งเต็มกันมากเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่สนใจค่ะวันนี้สร้างมาตอนกลางวันกันเลยทีเดียว พบกับผู้เข้าประกวดคนแรกค่ะ หมายเลข1น้องวิว อีกจ้ามาเลย
ไม่แล้วธีมใครเนี่ย
เสื้ออาชีวะเสื้ออาชีวะ เสื้อน้องเสื้อน้อง ผู้ขาต้นตัดสินก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาสร้อยพ่อมาใส่อ่ะ
เคยพา อ๋อหลวงพ่อปอบมันขึ้นมา
อุ่นใจเมื่อมีพระค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกนกวรรณ
กาสุดกับฟัน เว็บเงินตกแล้ว
สวัสดีครับเขตครับผม
ฮะ
สวัสดีค่ะ เชอร์เมตนะคะ ส่งเข้าประกว เอาแล้ว เดี๋ยวกลับมาแม่
หมายเลข 24 น้องทัน สารไก่แก้ว
เอาแล้ว
สารไก่แก้ว
อายการของเรา เป็นบอลอ่ะ ลืมกดไปไม่ได้
แนวมากเลย
คนแรกน้องหมิวได้คำถามจากแอคแคน
เหนียวมาก ระหว่างพาเลทสีชมพูกับพาเลทสีแดงจะเลือกอันไหน
เพราะอะไร
เพราะอะไรเลย
ขบวนเหรอ
พาเลท ทาสีอะทาสีตาทาอยู่ก้อนอะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ น้องหมิวคิดว่าสำหรับพาเลทสีชมพูกับพาเลทสีแดงนะคะ น้องหมิวขอเลือกพาเลทสีเขียวค่ะ
เพราะ
เพราะว่าพาเลทสีเขียวนะคะจะมาตัดกับชุดของน้องหมิวค่ะ น้องหมิวนะคะเป็นชุดกระโปรงสีแดง
หนูจะดมไหมเนี่ยลูก ตัวแตกตัวแตก
คำตอบว่าไม่ตรงคำถาม
ไม่ใครนอกนี้ฉันถามมาตรงคำตอบ
งั้นน้องหมิวขอสรุปเลยนะคะว่าขอน้องหมิวขอเลือกพาเลทสีม่วงค่ะ
ได้คำถามจากพี่น้ำสุกาวาวใจค่ะ
เอาละไอ้น่าคิดถึงชีวะฟิสิกส์เคมีมาละเอาละ
ครู
ภาษาไทย
สอนหนังสือมาแล้วกี่ปี
สูตรฟิสิกส์นะ
เร็วๆเลย
อะไรแรงดันเขื่อนเอียง
ตอบได้กูชนะเลยนะ
1/2 GLH กำลังสอง โอ้โหค่ะไซน์เตต้าคือไซน์ตรงไหน
ใช่ตรงมุมเพื่อนมุมเพื่อนมุมเพื่อนตรงนี้มุมเพื่อนตรงนี้
คำถามจากมิสยูนิเวิร์สล่าสุด
มียูนิเวิร์สคนละ
มึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บดูคำถามอยู่ มาค่ะ
เริ่มถาม
มา
สัตว์ชนิดไหนคะว่าโปรโตซัว เอาเทียมในการเคลื่อนที่ค่ะ ชีวะ ชีวะ น้องไม่เอาชีวะน้องเอง ไกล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 
ไม่ใช่
บ้า
นะคะจะมีคนฝากมา อยากถามว่า พอลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ชนิดใดคะ
พอลิเมอร์
เคมีเหรอ ขวดน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เฮ้ย เอาใหม่อีกนิดนึงแผ่นนี้เดียวนิดเดียวทำกันลงเลย
นิดนึงนิดนึงขวดพลาสติก
ได้ละเออ ซิงเกิลต่อไปจะ cover เพลงอะไร
ใครเดา
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
ต่อไปของเชอร์เบตนะคะก็จะ cover เพลง More ของ KDA ค่ะ
เย้
All I ever know is laid up on the floor.
ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะค่ะ มีทุกวันดิมีประจำ
I need you some more.
มีทุกวันดิ
อาจารย์แดงกีตาร์ได้สอนธรรมะเรื่องอะไร
ข้าวผัดนางงาม
อยากถามว่าถ้าน้องธัญญาจะได้รับตำแหน่งนี้น้องธัญญาทำประโยชน์กับสังคมยังไงคะ
โอ้โหโคตรนางงาม
ก็อยากจะสร้างสิ่งดีๆให้แก่สังคม ปัจจุบันนี้ก็คือเราได้รับสิ่งดีๆจากสังคมแล้วเราก็อยากจะตอบแทนสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้างค่ะ
เล่นเล่นมาหน่อย
เอาง่ายๆเลยนะ แบคทีเรียนับได้หรือนับไม่ได้
โอ้ยชีวะเลยนะชีวะเลยนะ
คน
เวฟมั่วๆไปก็ได้
มัวไม่ได้โดนเลยนะเนี่ย
ใช่
มัวไม่ได้
เวบอกว่าจะไปให้ชีวิตกูเลยนะ
เหมือนแม่พอชีวิตเจออะไรแบบนี้มาเยอะ
ข้างหลังคือโยกแล้ว
เป็นน้ำ เป็นน้ำนับได้แล้ว
คนแรกที่จะได้เข้ารอบก็คือ
เข้ามาก่อน
ครูคะเราประกวดมิสยูนิเวิร์สกันเหรอ ทำไมครู
ขอครูบ้างดิ คนที่เข้ารอบคนแรก จิรัชนินจ้า ลองตีนแต่
และผู้ที่ได้เข้ารอบคนต่อไปเป็นคนที่สองได้แก่
อ่ะน้องมีนค่ะ
และคนสุดท้ายที่จะได้เข้ารอบสามคนสุดท้ายได้แก่
คุณสนิสา
ขอแสดงความเสียใจกับอีก5คนที่เหลือด้วยนะคะ ทุกคนทำเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เราชนะเลิศอันดับที่2เป็นรางวัลชมเชยนะคะ ได้รับเงินรางวัลไปทั้งหมด
3 ล้านบาท
300กีบ เราชนะเลิศอันดับ2ได้แก่
จิรัชนินจ้า
ได้รับเงินรางวัลทั้งหมด 1,000 บาท ต่อทุนการศึกษาอีก 3 ล้านปี ใช้เงินก็ใช้ไม่หมด ได้แก่
เหมือนโลโก้โปรโมทเลยเนาะ อันนี้ ที่หนึ่งใช่ไหม
มีนค่ะ
มา
ที่สองที่สองที่สอง
มาแล้ว
ทำได้ไหมทำได้ไหม
อย่าลืมนะไป
ทำได้ทำได้
หนึ่ง
ไปหนึ่งสองสาม แปด
อธิษฐานแล้วอธิษฐานแล้วอธิษฐาน โอเค กูเกหันหลังหันหลัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครูเกคะย่างเนยทันไหม
ครูรู้ไหมที่ครูถามว่าย่างเนย
แล้วหนูแบบอยากขยับเลยครูคะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ
มึงมาถ่ายรูปรวมกัน
2 3อีกรูปหนึ่งนะ 1 2 3 1 2 3